สำหรับคนที่มี rack สัมภาระกระเป๋าเป้หรือว่าทุกกิ๊กแอบทุกกิ๊กหนีเมียเที่ยวแล้วก็อันนั้นก็ลงสเตอร์ใช้สเตอร์ขึ้นสเตอร์ตามที่เราต้องการนะครับผมบางทีไปขึ้นดอยกับกิ๊กอะไรแบบเนี้ย มันก็ต้องขึ้นสเตอร์บ้างนะมันต้องขึ้นกันบ้างอันนี้ก็ต้อง เอาให้ชัวร์นะเอาให้ชัวร์นะเดี๋ยวเมียรู้นะครับผม50 มิลเต็มระบบท่อนตรงท่อนบนครบนะครับวาล์วเดิมนะครับผมอันนี้เดี๋ยวมาบอก guideline แนวทางให้ครบเลยว่าไล่ยังไง GPS 142ถึง148บวกลบประมาณนี้สำหรับคนที่ประกอบรถเดิมได้ประกอบรถเดิมเป็นยังไงก็วิ่งได้นะครับทักมาหาพี่ว่ามีของชุดนี้ราคาเท่าไหร่นะครับเพราะพี่ลงแบบนี้ไปเยอะนะครับ พี่ก็บอกราคาไปเสร็จน้องก็บอกว่าเดี๋ยวรอแม่โอนมาแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ก็เลยเห็นความน่ารักเขาก็เลยพี่ก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวถ้าน้องโอนมาเดี๋ยวพี่แถมสปริงคลัตช์ให้ชุดหนึ่งเลยสปริงคลัตช์แต่งนะน้องก็รีบโอนไปเลยน่ารักคือพี่ชอบแบบนี้ไงสไตล์แบบนี้พี่ชอบหลายๆคนดูวิดีโอพี่อ่ะจะรู้อยู่แล้วถ้าสมมติของคล้ายๆกันอ่ะลูกค้าที่สั่งอ่ะสามารถดูวิดีโอของเพื่อนๆไปได้เลยเพราะว่าของเราคล้ายๆกันแนวทางการไล่เหมือนกันส่วนถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องการไล่สามารถทักมาถามพี่ส่วนตัวได้สำหรับคนที่เป็นลูกค้าพี่ที่เขาสั่งของพี่นะครับแคมต่อให้พี่บอกยอดบอกอะไรไปเอวเท่าไหร่เราก็ไม่สามารถจะ รู้ได้ว่าลิฟแคมองศาแคมมุมแคมมันเท่าไหร่ของแคมของพี่เนี่ยพี่ทำให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปปรับอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะครับก็คือใส่ได้เลยนะครับผมนี่แคม CNC แม่นยำแล้วก็มีทุกสเปคอะรถทิปดันโลใช้งานรถแข่งรถเชงมีหมดนะครับผมอยู่ที่ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับนะอันนี้ขนรถญี่ปุ่นแท้นะครับผมเป๊ะๆเลยเมื่อกี้เพิ่งมีน้องลูกค้านะครับเขาสั่งแคมไปคือเขาไล่แล้ว GPS หรือความเร็วอะไรมันมากกว่าเดิมอยู่แล้วแต่ว่า น้องเขาบอกว่าท้ายเกมมีเสียงกรี๊ดกรี๊ดนิดนึงนะครับพี่ก็ถามว่าเปลี่ยนสปริงวาล์วมาแล้วใช่ไหมเปลี่ยนมาแล้วครับพี่แต่ว่ามันก็ยังดังพี่บอกว่า น้องก็ต้องโดนของพี่แล้วแหละ สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด 110i Super Cub บล็อกเครื่องตัวใหม่ตัว 2021 ถึง 2025 ปัจจุบันรวมถึงใครที่ใช้กอม 125 LED บล็อกเครื่องตัวใหม่ตัว 2023 ถึง 2025 สามารถดูวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็น 50 มิลเต็มระบบท่อนตรงท่อนบนครบนะครับวาล์วเดิมนะครับผมอันนี้เดี๋ยวมาบอก guideline แนวทางให้ครบเลยว่าไล่ยังไง GPS 142 ถึง 148 บวกลบประมาณนี้สำหรับคนที่ประกอบรถเดิมได้ประกอบรถเดิมเป็นยังไงก็วิ่งได้นะครับส่วนใครที่เป็นช่างนะครับผมยังไง GPS มันก็ บวก148 48อยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามีการไล่รถบ่อยนะครับผมเข้าใจเรื่องรถมันก็เลยง่ายสำหรับคนที่เพิ่งหัดทำหรือเพิ่งเริ่มทำเนี่ยยังไง GPS ก็ต้องไล่ได้ตามที่พี่บอกแน่นอนนะครับเพราะว่าของวันนี้มีแนวทางให้หมดนะครับของที่ร้านนะมีแนวทางให้หมดอ่ะอันนี้เดี๋ยวมาดูแบบด่วนๆเลยนะครับอันนี้จะไปนครศรีธรรมราชนี่นะครับ นี่เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย ขอแม่โอนมานี่น้องคนนี้ อันนี้ชุดนี้ไล่น้ำมัน E20 นะน้องคนนี้น่ารักมากเลยนะครับเขาทักมาหาพี่ว่ามีของชุดนี้ราคาเท่าไหร่นะครับเพราะพี่ลงแบบนี้ไปเยอะนะครับ พี่ก็บอกราคาไปเสร็จน้องก็บอกว่าเดี๋ยวรอแม่โอนมาแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ก็เลยเห็นความน่ารักเขาก็เลยพี่ก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวถ้าน้องโอนมาเดี๋ยวพี่แถมสปริงคลัตช์ให้ชุดหนึ่งเลยสปริงคลัตช์แต่งนะน้องก็รีบโอนไปเลยน่ารักคือพี่ชอบแบบนี้ไงสไตล์แบบนี้พี่ชอบส่วนเรื่องแบบว่าชุดแบบเนี้ยพี่จะ เลือกมาเฉพาะ20มีชุดแบบนี้สมมติมีแบบนี้20ชุดพี่จะเลือกมาแค่1ชุดเพื่อจะลงวิดีโอนะครับจะไม่ได้ลงทุกคนนะเพราะว่าของมันเยอะมากจริงๆและของมันจะคล้ายๆ กันนะครับผมหลายๆคนดูวิดีโอพี่อ่ะจะรู้อยู่แล้วถ้าสมมติของคล้ายๆกันอ่ะลูกค้าที่สั่งอ่ะสามารถดูวิดีโอของเพื่อนๆไปได้เลยเพราะว่าของเราคล้ายๆกันแนวทางการไล่เหมือนกันส่วนถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องการไล่สามารถทักมาถามพี่ส่วนตัวได้สำหรับคนที่เป็นลูกค้าพี่ที่เขาสั่งของพี่นะครับอันนี้ให้เข้าใจด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแบบด่วนๆนะครับผมอ่ะ อันนี้แค่ตัวอย่างนะนี่ของเมื่อคืนนี่เพียบเลยนะครับของเมื่อคืนอันนี้ก็50มิลเหมือนกัน นี่ชุดใหญ่กว่าชุดใหญ่นี่ชุดถือว่าโดยรวมก็ถือว่าครบขาดแค่ ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งนะครับผม2ชุดเนี่ย พี่บอกงี้ว่าชุดแบบนี้นะครับผมขาดแค่ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งกับปั๊มติ๊กนะครับผมนะครับ2อย่างเนี้ยจำเป็นและสำคัญยังไงใช่ป่ะ2อย่างนี้โดยรวมก็คือเรื่องปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งเนี่ยแน่นอนนะครับเรื่องอุณหภูมิความร้อนการถ่ายเทน้ำมันหรือการฉีดน้ำมันได้แรงเนี่ยมันส่งผลให้เรื่องอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์ที่สะสมเนี่ยน้อยลงหรือเบาบางลงนะครับลดโอกาสลูกเบรกลูกติดได้ด้วยได้เยอะเลยนะครับแรงกว่าเดิม2เท่าอันนี้จำเป็นและสำคัญหลายๆคนมองข้ามนะส่วนปั๊มติ๊กก็เหมือนกันถ้าปั๊มติ๊กของพี่ 5.5 บาร์แท้ตรงรุ่นเลยถ้าสมมุติเราใส่ปั๊มติ๊กที่ไม่ดีหรือคุณภาพไม่ดีใส่ไปรถน็อกรถหลับแบบขี่ระยะทางไกลๆยิ่งรถวิ่งทริปเนี่ยแทบจะไม่หยุดแวะปั๊มเลยนะถ้าไม่มีอะไรเสียงดังผิดปกติหรืออยากจะพักเหนื่อยนะขี่จนน้ำมันเชื้อเพลิงหมดอ่ะถึงจะเข้าปั๊มอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้อง ดูให้ดีบางทีอ่ะ เราใช้งานไปปั๊มมันทำงานหนักจนร้อนบางคนอ่ะถังน้ำมันนี่ร้อนเลยนะอันนี้ดูให้ดีนะครับ ถ้าให้ดีๆเนี่ยหาที่มันดีๆหน่อยไม่จำเป็นต้องซื้อของพี่แต่ว่าถ้าซื้อของพี่ก็ได้อุดหนุนได้นะครับตรงรุ่นเลยแล้วก็ลดโอกาสลูกเบรกลูกติดได้นะครับเพราะว่าถ้ามันถ่ายเทได้ดีไหลลื่นน้ำมันได้ดีเนี่ยฉีดได้ดีเนี่ย นะครับผมสม่ำเสมอ smooth เนี่ยมันก็ไม่น็อกไงนะครับแล้วก็ การเปิดคันเร่งหัวคันเร่งท้ายคันเร่งหรือว่าตอบสนองของท้ายเกียร์เนี่ยมันจะไม่บางนะมันจะ smooth มันจะลื่นมากนะครับอันนี้สำคัญนะอ่ะโอเคทีนี้อันนี้ชุดนี้เป็นสลัก12ถามว่า12กับ13อันไหนดีกว่ากันแน่นอน13ต้องดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่ามันข้อจำกัดเรื่องงบของวัยรุ่นไงบางคนบอกอ่ะผมอยากได้12ตรงรุ่นใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมีงบค่อยขยับไป13ก็ได้ดีกว่านะครับผมก็ดีกว่ามันทุกอย่างอยู่ที่งบของเราไงนะครับผมถ้าเราใส่13เราต้องรื้อเครื่องออกมาอะไรประมาณนี้มันก็เปลืองงบไปอีก13ไอ้12ก็ใช้ได้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังง่ายมันไม่ได้พังง่ายหรอกแต่พี่บอกงี้ว่ารถ modify รถแต่งมันเรื่องปกติพังกับแรงอะนะครับผมเป็นเรื่องปกติขนาดรถเดิมยังพังได้นะภาษาเรารถแต่งใช่ไหมรถเดิมคนแก่ๆขี่ยังพังได้อะมันไม่แปลกหรอกนะครับมันอยู่การดูแลไม่กี่อย่างเอง มีเสียงดังผิดปกติควรจะเช็คตัวตรวจเช็คตัวจะซ่อมมัน หรือว่าน้ำมันเครื่องนี่ต้องถ่ายตามสม่ำเสมอตามระยะทางตามการใช้งานของเราด้วยแค่นั้นง่ายๆนะครับอันนี้เป็นเสื้อลูกสลับ2มิลนะครับผมอันนี้เป็นเสื้อปอกนะมีคำถามว่าปอกเนี่ย ผมอยากได้หนาๆเลยแบบ 7-8 มิลขึ้นไปเลยพี่บอกงี้ว่ามันต้องเลือกให้เหมาะกับการใช้งานของเราไม่ใช่ว่าปอกหนามันจะดีนะหนาเกินไปมันอมความร้อนนะครับต่อให้เป็นเนื้อปอกที่ดีก็แล้วแต่เนี่ย ต่อให้เป็นเนื้อปอกโคตรดีเลยมันก็อมความร้อนเนี่ยของพี่จะเก็บเส้นปะมันจะไหลลื่นแล้วก็ น้ำมันเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะซึมอยู่ในเคลือบอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ใช่ว่าหนาแล้วมันจะดีนะมันจะอมความร้อนบางบางไปก็ไม่ดีเพราะว่าเดี๋ยวโอกาสแตกมันก็มีนะครับอันนี้ก็ต้องเลือกให้ดีนะครับมันส่งคนอยู่ใน เลสที่เหมาะสมที่ดีที่สุดนะครับผมอันนี้ให้เข้าใจด้วยนะครับส่วนแคมอันนี้นี่แคมพร้อมมุดแคมต่อให้พี่บอกยอดบอกอะไรไปเอวเท่าไหร่เราก็ไม่สามารถจะ รู้ได้ว่าลิฟแคมองศาแคมมุมแคมมันเท่าไหร่ของแคมของพี่เนี่ยพี่ทำให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปปรับอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะครับก็คือใส่ได้เลยนะครับผมนี่แคม CNC แม่นยำแล้วก็มีทุกสเปคอะรถทริปดันโลใช้งานรถแข่งรถเชงมีหมดนะครับผมอยู่ที่ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ รถทริป touring เนี่ยยังมีอีกตั้ง2เบอร์จะเป็นรถ touring วิ่งทางใต้ก็คือว่าไม่มีเขามีดอยไม่อะไรมากมายนะครับผมมีเนินนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าไปทางเหนือทางขึ้นข้างบนนะถ้าเข่าดอยเยอะหรือว่าเป็นรถทรงสไตล์วิบากเนี่ยก็มีแคมตามสเปคอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับมีรองรับทุกแบบขอให้บอกมาว่ารถเราใช้งานประเภทไหนนะครับเป็นมีทุก rack ทุกสัมภาระหรือว่าทุกแฟนทุกกิ๊ก สำหรับคนที่แอบกิ๊กไปแอบเมียไปทุกกิ๊กก็ มีนะแคมอ่ะรับประกันว่าตึงๆทุกเกียร์นะครับผมโป๊กโป๊กทุกเกียร์นะครับ นะครับอันนี้ก็สปริงวาล์วคู่นอกคู่เดียวจบเลยนี่นะครับผมใส่ได้เลยตรงรุ่นนะไม่ต้องไปซ้อนตัวในนะอันนี้ขนรถญี่ปุ่นแท้นะครับผมเป๊ะๆเลยเมื่อกี้เพิ่งมีน้องลูกค้านะครับเขาสั่งแคมไปคือเขาไล่แล้ว GPS หรือความเร็วอะไรมันมากกว่าเดิมอยู่แล้วแต่ว่า น้องเขาบอกว่าท้ายเกมมีเสียงกรี๊ดกรี๊ดนิดนึงนะครับพี่ก็ถามว่าเปลี่ยนสปริงวาล์วมาแล้วใช่ไหมเปลี่ยนมาแล้วครับพี่แต่ว่ามันก็ยังดังพี่บอกว่า น้องก็ต้องโดนของพี่แล้วแหละ นะครับผมน้องบอกต้องโดนแล้วครับพี่นะครับผมต้องโดนอยู่แล้วอันนี้เคสล่าสุดเลยเมื่อกี้เลยก่อนทำวิดีโอ นะครับแล้วก็อันนี้เรือน27 มิลถามว่า28ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่ามันจะรอรอบนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าใช้ได้แต่ถ้าสำหรับคนที่ทำรถสไตล์รถเบาลงรถลงคอปัดเบาะรถทรงซิ่งๆหน่อยก็ใช้28ได้นะครับอันนี้เรือนน่ะ27 มิลสมมติ27 มิลเราก็ต้องแต่งปากของคอลีดของเดิมเนี่ยคอลีดเดิมเนี่ยให้ได้27 มิลแล้วก็ไล่ลงไปทางเดิน ID เนี่ยตรงคอลีดเนี่ย 0.5 มิลหรือ 1 มิลเลือกเอาว่าเราจะเปิดพอร์ต ID เสียเท่าไหร่ถ้าเปิดพอร์ต ID เสีย1 มิลทั้ง ID เสียก็ แต่งให้มันรับกันแค่นั้นง่ายๆนะครับกรีดบล็อกฝาให้ได้50มิลตามขนาดลูกสูบล้างหน้าใบวาล์วนิดนึงนะครับผมหาลงกลึงเอาแต่ถ้ามันหาลงกลึงไม่ได้ก็เอาปากเกนเนี่ยนะครับวาดนะครับผม50มิลปากกาเคมีขีดแล้วก็แต่งให้กลมๆสวยๆให้สวยนะใช้ได้เหมือนกันสำหรับคนที่งบน้อยหรือหาลงกลึงไม่ได้นะครับ port ก็ต้องเปิดตามที่พี่บอกแล้วมีคำถามว่าพี่แล้วถ้าผมไม่มีเครื่องแต่งเครื่องอะไรเลยก็น้องให้ช่างเขาทำเถอะนะครับผมง่ายสุดนะครับแบบนั้นไม่ถามว่าฝาเดิมผมใส่ได้เลยไหมไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ถามว่าได้ไหมมันได้แต่มันไม่ดีมันจะพังเอาดิ มันจะพังแล้วมันจะไม่แรงด้วยแนะนำว่าทำตามที่พี่บอกดีกว่ามันจะจบกว่านะครับแล้วก็หัวฉีดหนึ่งหัวไล่ E10 จะไล่น้ำมันแก๊ส95แล้วก็บอกได้มีหมดแหละนะครับผมหัวฉีดเลนส์หัวฉีดนี่อยู่ประมาณ130ถึง165บวกลบประมาณนี้อยู่ที่การไล่ของแต่ละสเปคของเครื่องยนต์พี่บอกได้แค่นี้นะ บอกได้แค่นี้แต่ของน้องคนนี้เขาตรงสเปคตรงเป๊ะอยู่แล้วเพราะว่า พี่จัดให้ตามสเปคอยู่แล้วสปริงคลัตช์1ชุดนะครับของแต่งนะไม่ใช่ของเดิมนะอันนี้ของแต่งตามค่าสเปคของเครื่องยนต์เลยแล้วก็มีคำถามว่าพี่แล้วแผ่นคลัตช์ต้องเปลี่ยนไหมถ้ามีงบมันควรจะต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเป็นแผ่นคลัตช์แต่งอ่ะมันควรจะต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีงบอ่ะก็ ใส่สปริงคลัตช์ไปก่อนยังไงอ่ะมันลดโอกาสที่ว่าลดตอบสนองเกียร์ต่อเกียร์เนี่ยมันจะลื่นอ่ะมันจะน้อยลงนะครับหรือมันจะไม่มีนะครับผมแต่อายุการใช้งานมันก็จะไม่ได้มากมายเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แต่ถ้าเรามั่นใจว่าแผ่นคลัตช์เราใหม่ทุกอย่างมันใหม่ยังไงก็สบายนะครับผมส่วนใครงบเหลือ ส่งซอส่งเสียก็จะเป็นคลัตช์125แปลงใส่รถ 10i ก็มีของที่ร้านนะครับเฟืองแท้ทำแล้วก็มีนะครับแล้วแต่งบเหมือนน้องอีกชุดนึงเนี่ยอันนี้ก็เต็มกราฟเลยเหมือนกันนะครับอันนี้คือคลัตช์125เลยนะครับแล้วแต่ทุกอย่างอยู่ที่งบของเราแหละแล้วก็ทีนี้เรื่องปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งมันลื้อออกมาแล้วไงถ้าเราเสียค่าช่างแล้วมันก็ควรจะต้อง มีอยู่แล้วแต่น้อง เขางบมันเขามีอยู่เท่านี้ก็เดี๋ยวเขามาเติมทีหลังก็ได้นะแต่อย่าชะล่าใจอย่าปล่อยนานจนเกินไปนะครับมีงบก็ควรจะต้องทำนะครับ ทีนี้ระยะวาล์ว IDA เสีย 0.08 ทั้ง IDA เสียมาร์กตัว T 0แต่บนนะครับผมประเก็นตีนเสื้อใส่มาเดิมประเก็นฝาเดี๋ยวมีให้นะครับผมทากาวประเก็นตีนเสื้อถ้าสมมุติของเดิมมันถลกหรือว่าสารเคลือบสีดำมันหลุดมันร่อนแล้วทากาวบางๆแล้วประกอบเข้าไปนะครับผมบูทเบิร์ดใส่ได้ ตรงรุ่นหมดเลยนะครับโซ่เซอร์ระบบเดิมเลยเช็คให้ดีว่ามันดังมันพังอะไรหรือเปล่านะครับส่วนท่อนล่างเนี่ยเดิมๆเลยถ้าใครมีงบก็เป็นสลัก13ก็ได้ไม่มีงบก็เดิมๆเลยนะครับผมส่วนระยะวาล์วไอเดียเสียก็ 0.08 ทั้งไอเดียเสียมาร์กตัวทีสุดแต่บนตามที่พี่บอกนะสเตอร์ยึดไว้ได้เลยนะครับผม14นะครับผม28ไว้ก่อนยังไงก็ต้องลงสเตอร์อยู่แล้วเพื่อเอาความเร็ว GPS 142ถึง148บวกเนี่ยต้องเอาความเร็วเนี่ยยังไงก็ต้องลงสเตอร์อยู่แล้วแนะนำว่าไล่ตามที่พี่บอกนะครับแล้วก็ค่อยๆลงสเตอร์เอาตามที่การใช้งานสำหรับคนที่มี rack สัมภาระกระเป๋าเป้หรือว่าทุกกิ๊กแอบทุกกิ๊กหนีเมียเที่ยวแล้วก็อันนั้นก็ลงสเตอร์ใช้สเตอร์ขึ้นสเตอร์ตามที่เราต้องการนะครับผมบางทีไปขึ้นดอยกับกิ๊กอะไรแบบเนี้ย มันก็ต้องขึ้นสเตอร์บ้างนะมันต้องขึ้นกันบ้างอันนี้ก็ต้อง เอาให้ชัวร์นะเอาให้ชัวร์นะเดี๋ยวเมียรู้นะครับผมเอาให้ชัวร์เดี๋ยวไม่แรงนะครับก็ประมาณนี้ส่วนคอท่อน่ะ27 27 มิลถึง28แล้วแต่เราจะเลือกนะครับผมไส้ท่อนะครับผม28ห้ามเกิน30นะครับออกจุก30ห้ามเกิน31ประมาณนี้วิ่งได้นะครับผมอยู่ที่การผ่าด้วยว่าเราผ่าแบบไหนอีกแต่ใช้ตามนี้ทำตามนี้อย่างนั้นวิ่งได้ 1,000,000% ส่วนมีคำถามว่าท่อกรองนี้ต้องหมกไหมท่อกรองหมกก็ได้เป็นรถทริป touring อ่ะหมกหน่อยนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อ่ะถ้ามีงบอ่ะให้ขึ้นไป จูนหรือบน dyno ด้วยหลังรุดช่วง run-in อ่ะมันจะรู้เลยว่ารถเราขาดเหลือตรงไหนอะไรนิดหน่อยนะครับมันจะได้เห็นเป็นตัวเลขจริงๆไงนะครับเป็นตัวเลขทฤษฎีจริงๆอ่ะมันจะทำให้รถเราเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดอันนี้พี่จะแนะนำลูกค้าทุกคนแหละนะครับมันจะได้แบบว่ารถเราได้สมบูรณ์ได้ชัวร์โอกาสใช้งานความทนทานจะได้ครบถ้วนแล้วก็เรียกรอบได้ตามที่เราต้องการนะครับรับประกันว่าแรงแน่นอนตามที่พี่บอกแน่นอนไปแล้ววัยรุ่นเดี๋ยวรีบส่งให้น้องเขานะครับผมโอเคน้องเขาก็โอนเสร็จก็หายไปเหมือนกันนะวัยรุ่นเดี๋ยวนี้แปลกเหมือนกันสั่งเสร็จโอนเสร็จหายเกลี้ยงกิ๊บเลยทุกคนเลยนะครับแปลกๆเยอะช่วงนี้แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะใครอยากสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์พิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ทักทางใดทางหนึ่งพอนะครับ TikTok ช่างตู่วัดหานแล้วก็ช่อง YouTube ช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับผมพี่อาจจะพูดเร็วหน่อยนะแต่วิดีโอนี่11 นาทีแล้วอะ ก็ถือว่านานน้องลองฟังแล้วจับใจความที่พี่พูดทุกคำดูอะแล้วน้องคิดตามแล้วน้องจะทำรถเป็นแน่นอนนะครับพยายามคิดตามเพราะบางคนชอบที่เปิดพี่ตอนเวลาขับรถหรืออะไรประมาณนี้มันเขาบอกว่าเพลินดีอะไรประมาณนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามนะครับรักทุกคนนะไปแล้ววัยรุ่นโจ๊ะโจ๊ะ